นะครับคำว่าพรากนะครับเด็กหรือผู้เยาว์นะครับ ไปจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองหรือผู้ดูแล นะครับ การพรากนั้น จะเป็นลักษณะเช่นนะครับ เด็กนะฮะเด็กหรือเยาวชนไปเรียนหนังสือนะครับ เช่นออกจากบ้านแล้วไปโรงเรียนนะครับ ไปโรงเรียนเสร็จเมื่อเลิกเรียนแล้วก็ อาจจะไปเซเว่นไปอะไรกลับบ้าน นะครับ กลับบ้านหรือไปเรียนพิเศษตามที่ผู้ปกครองได้มอบได้ให้ไปเรียน นะครับ แต่ถ้านะครับแต่ถ้ามีการ พรากเด็กนะครับพาเด็กเนี่ย หรือเยาวชนนั้นนะครับ หรือผู้เยาว์เนี่ยนะครับไปเที่ยวห้าง ไปดูหนังไปชมคอนเสิร์ตนอกเหนือจากนั้นนะครับ จะเข้าลักษณะเป็นการพรากแล้วนะครับ เข้าลักษณะเป็นการพรากเด็กหรือพรากผู้เยาว์แล้ว ดังนั้นต้องดูให้ดีครับ ใครที่จะพาบุคคลดังกล่าวเนี่ยเด็กหรือผู้เยาว์เนี่ยจะต้องดูให้ดี ว่า ทางกิจวัตรประจำวันเขาทำอะไรบ้างนะครับ ไม่เช่นนั้นเราก็ เมื่อเราพาไปเนี่ยก็อาจจะสุ่มเสี่ยง นะครับในข้อหาพรากผู้เยาว์ได้นะครับหากผู้ปกครองเขา เอาเรื่องนะครับหรือ ร้องทุกข์กล่าวโทษ เราก็จะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะ ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าพรากผู้เยาว์ นะครับพรากเด็กหรือพรากผู้เยาว์ดังนั้นต้องดูให้ดีนะครับ ส่วนการสำคัญผิดในอายุนั้นนะครับ เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกานานมาแล้วนะครับว่า มีผู้ชายเนี่ยนะครับผู้ชาย พาเด็กนะครับพาเยาวชนนะครับ ซึ่งสำคัญผิดว่าโตแล้วนะครับโตอายุน่าจะเกินละ โดยอ้างว่าเป็นสาวโรงงานนะครับเป็นสาวโรงงาน นะครับ คิดว่าอายุน่าจะเกิน 20 ละนะครับเกินผู้เยาว์ละ นะครับเกิน 18 ละดังนั้นจึงไม่รู้ว่าเป็นผู้เยาว์ นะครับ จึงทำการอนาจารนะครับ สุดท้ายศาลฎีกาท่านก็ตัดสินว่า กรณีดังกล่าวนั้นเป็นการสำคัญผิดไม่ทราบว่า น่าจะไม่ทราบว่าเป็นผู้เยาว์ดังนั้น จึงรอดพ้นจากคุกจากตาราง แต่ก็สุ่มเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยง อันนี้เป็นเคสเคสไปนะครับ แต่ภาพรวมนั้นต้องระมัดระวังให้มากนะครับ วันนี้ด้วยความปรารถนาดีจากกฎหมายฮาเฮพันตำรวจโทแดนใจหาญครับ